สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ คลิปนี้เราจะมาพูดถึงการเจรจาที่จะเกิดขึ้นในวันที่ สี่ สิงหานี้นะคะ ที่บอกว่าจะให้แม่ทัพของประเทศไทยเราไปเจรจาคุยกันที่เขมร อันนี้คนไทยไม่เห็นด้วยอยู่แล้วใช่ไหมคะ เพราะว่าเราห่วงความปลอดภัยของกองทัพเรานะ คือคือแม่ทัพของประเทศไทยนี่แหละที่จะเดินทางไปเขมร เพราะว่าความปลอดภัยต้องสำคัญกับคนไทย ต้องสำคัญกับแม่ทัพนะคะ ของประชาชนคนไทยนี่แหละ ก็คือกองทัพไทยเรานี่แหละ เราไม่รู้ความปลอดภัยจะเป็นยังไงนะคะ ขนาดคนของเขาอยู่ในประเทศไทยยังตุยได้ แล้วนับนับภาษาอะไร คนของเราจะไปในประเทศเขาเกิดอะไรขึ้นมาใครรับผิดชอบ เราไม่รู้อนาคตไง ไม่ได้บอกว่าเขาจะทำแต่อนาคตเราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นไง ด้วยความห่วงใยที่เราเป็นคนไทย แล้ววันนี้ทุกคนก็คงได้รับรู้แล้วละว่า จะไม่คุยที่เขมร จะหันไปคุยที่มาเล เอ้า วันไปคุยที่มาเล คุณเห็นพฤติกรรมการกระทำของเขาต่อคนที่ไปเยือนเจรจาในวันนั้นไหม มายเลิฟเจ มองดูทุกการกระทำของเขาที่ มายเลิฟเจ บอกเลยตั้งแต่วันแรกที่ มายเลิฟเจ เห็นการแถลงการ มายเลิฟเจ พิมพ์ลงไปเลยในช่องทางที่ถ่ายทอดสดให้ดู ไม่รู้ช่องไหนจำไม่ได้แล้วนะคะ ที่ มายเลิฟเจ เห็นว่า อ่ะ พอเริ่มออกมาแถลงการ ผู้นำมาเลเซียพูดก่อน ยาวหน่อย ต่อมาก็ให้ฮุนมาเน็ตพูด ฮุนมาเน็ตพูดนี่โหนะคะยาวอธิบายแบบอืมยังกับเป็นฮีโร่ แต่พอไทยจะเข้าไปเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวขอพูดก่อน พอพูดสักพักให้ผู้นำไทยมา คือผลักผู้ผู้นำไทยออกไปเนี่ยนะคะ คนที่ไปเจรจาน่ะ ภูมิน่ะ ภูมิกล้วยน้ำว้าน่ะผลักออกไปก่อน อ่ะ พอพูดเสร็จ จะจับมือหน่อย อ่ะ ไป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  หันละมือโกบหลัง โอบกอดผู้นำเขมรฮุนมาเน็ต เอาประเทศไทยไปเหยียบหน้าต่อสาธารณชน คนทั้งประเทศทั่วโลกมองเห็น คุณยังจะไปตรงนั้นอีกเหรอ ยังจะไปตรงนั้น ให้เขาเหยียบจมดินเหรอ นะคะ แล้วผู้นำเราที่ไปนะคะ คณะรัฐมนตรีนี่แหละ อ่อนสุดๆ เขาพูดอะไรมาผงกหัวยอมรับหมด ข้อเสนออะไรก็ไม่ขัด ไม่ควรจะเป็นผู้นำ คนไทยไม่ควรจะมีผู้นำแบบนี้ รัฐบาลชุดนี้ไม่มีความชอบธรรมตั้งแต่วันคลิปหลุดแล้ว ทั้งคณะรัฐบาลออกมาเวลามีปัญหานะคะเขมรด่าประเทศไทยมาสารพัด สันติเขายังไม่ได้ทำอะไร เขายังไม่ได้ยึดถาวรสารพัดอยากได้อะไรจะยกให้ แค่คุยกันสองคนไม่มีทางหลุด บอกมาเลย เดี๋ยวดูแล้วจะจัดการให้ อย่าลืมนะคะ ไม่ต้องไปเชื่อฟัง ไม่ต้องไปฟังแม่ทัพภาคที่สอง เขาเป็นคนฝั่งตรงข้ามกับเรา ไม่ต้องไปฟังให้เสียความรู้สึก เพราะเขาคือคนของคนฝั่งตรงข้ามเนี่ยเนี่ยเนี่ยนะคะ มันหมดความชอบธรรมที่จะเป็นผู้นำของประเทศไทยแล้ว ไม่หมดความชอบธรรมที่จะเป็นคณะรัฐมนตรีคณะรัฐบาลในประเทศไทยแล้ว แต่ก็ยังหน้าด้านที่จะอยู่ต่อนั่นแหละ เพราะหน้าด้านอยู่ต่อ เวลาเขมรพูดอะไรมา ออกมาแก้ต่างให้เขมรหมด แก้ต่างอย่างง้น แก้ต่างอย่างนี้ คนไทยเขาฟังนะเขารู้เขาไม่ใช่ควายไม่ได้โง่ ควายมันฉลาดนะบอกก่อน มายเลิฟเจเคยเล่าไปหลายคลิปเลยนะไอ้คำว่าควายเนี่ย ควายมันฉลาด มันไม่ได้โง่เหมือนคนบางคนด้วยซ้ำไป ควายมายเลิฟเจเคยเล่าควายในครอบครัวของมายเลิฟเจเนี่ย ถูกโจรมันขโมยไปทั้งคอก ผ่านไปเป็นอาทิตย์เนี่ย มันกลับมาบ้านมันได้อะมันรู้มันฉลาดยังไง แต่มันสามารถจำทางกลับมาได้ อดีตมันยังไม่มีหนถนนหนทางที่ดีขนาดนี้นะคะ เป็นทุ่งนา มันมาขโมยตอนกลางคืนแล้วพาจูง ตามหาเป็นวันสองวันสามวันไม่เคยเจอ ถอดใจว่าคงไปแล้ว วันดีคืนดีมันพาฝูงของมันกลับมาถึงบ้านอย่างปลอดภัย เพราะว่าควายมันมันฉลาดไงนะคะ แต่คนบางคนนี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เขาปู้ยี่ปู้ยำขนาดนี้ ยังยอม คนไทยเห็นแล้วทุเรศตาน่ะนะคะ อนาถใจที่มีรัฐบาลอ่อน มีรัฐบาลไทยใจเขมร มีรัฐบาลไทยที่ยอมเขมรทุกอย่าง เหมือนที่บอกนั่นแหละค่ะ กองทัพทำภารกิจยังไม่เสร็จสิ้น ยังไม่สมบูรณ์ตามขั้นตอนของตัวเอง ยังไม่ได้บรรลุเป้าหมาย เสือกไปยอมรับข้อตกลงของเขมร เป็นไง วันนี้เห็นแล้ว ปราสาทตาควายนะคะ เต็มไปด้วยทุ่นน้อยหนา เขมรถ่ายรูปมาโชว์แบบโอ้โห ดีอกดีใจ ไทยเป็นไงหงอยกันหมดเลยตอนนี้อ่ะหงอยหงอยแดกอะนะคะ แทนที่ ปล่อยให้ทหารทำหน้าที่ไปตามขั้นตอน ตามยุทธศาสตร์ของทหาร ที่เขามีการปฏิบัติหน้าที่ของเขา นะคะเขาจะทำยังไงให้บรรลุเป้าหมายของเขา ถ้าปล่อยไปปราสาทนั้นมีโอกาสได้กลับมา สู่อ้อมกอดแผ่นดินพ่อด้วยซ้ำไป แต่เพราะว่า รัฐบาล นักการเมือง กลัวอะไรไม่รู้ ฮุนเซนขี่คออยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้ พูดอะไรไม่ไม่ได้ไงพูดแล้วแฉเดี๋ยวพูดแล้วจะเอาคลิปหลุดมา สารพัดคลิปหลุดไม่รู้นะอาจจะมีทั้ง พอไปเที่ยว สาวสิบสี่สิบห้าขึ้นหอด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้ นะคะ ธุรกิจมืดๆไปซุกแถวนั้นเยอะทั้งเงินทั้งทองด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้ ถ้าพูดมากเออไม่ได้นะเดี๋ยวยึดนะอ่ะมึงสั่งลูกน้องมึงมาเจรจาเลยนะถ้ามึงไม่เจรจานะกูยึดหมดนะประมาณนี้หรือเปล่า กลัวหัวหด นะ เพราะเขาขี่คออยู่อ่ะ กดหัวอยู่อ่ะ จะทำอะไรก็ไม่ได้กลัวทรัพย์สมบัติ ของใครก็ไม่รู้ไปซ่อนอยู่แถวนั้นน่ะ มันมาลายหายไปหรือเปล่า มันจึงทำให้ทหารน่ะ ไม่สามารถที่จะเอาปราสาทตรงนั้นกลับมาได้ นะคะพอบอกว่าจะหยุดเขาขนเข้ามาสารพัด นะคะเป็นหมื่นน่ะ นะคะ กี่พันน่ะที่ขนมาข้างหลังอ่ะ เพื่อที่จะเอาพื้นที่ตรงนั้นของไทยให้หมดนะ แต่เผอิญนะคะรอสามสิบเอ็ดรักษาพระองค์ ไม่ยอมให้ลุกเข้ามาในพื้นที่ ดันไว้ไง มันจึงไม่ได้พื้นที่ตรงนั้นไปไงมันได้แต่ตัวปราสาทและละแวกเลยรอบๆตัวปราสาท ที่มันวางทุ่นระเบิดไว้อยู่ไง ทหารไทยเราเข้าไปอ่ะเหยียบขาขาดถึงรู้ว่ามันวางไว้หมดแล้วอ่ะ มันจึงไม่สามารถที่จะเข้าพื้นที่ตรงนั้นเพื่อจะเอาปราสาทตรงนั้นมาได้ไง มันได้แต่ตัวปราสาทอ่ะ แต่ ปราสาทนั้นมันเป็นของประเทศไทย มันขึ้นทะเบียน โบราณสถานของประเทศไทยนะ ต้องเรียกร้องเอากลับคืนมา แต่ก็ไม่รู้หรอกว่าเนาะเพราะว่าเลย เลยเที่ยงคืนมาแล้ว นะคะการสู้รบใครอยู่ตรงไหนก็ได้ตรงนั้น อันนี้ไม่โลกสวยคือเสียไปแล้วอะปราสาทตาควาย ไม่ได้โลกสวยค่ะแต่ความเป็นจริงมันเป็นอย่างนั้น เมื่อเจรจายุติ การสู้รบ ใครอยู่ตรงนั้นผืนตรงนั้น ที่ตรงนั้นก็เป็นของคนนั้น ไทยอยู่รอบ ผืนตรงนั้นน่ะผืนผืนแผ่นดินตรงนั้น แต่ไม่ได้ตัวปราสาทเขมรมันอยู่ในตัวปราสาท เพราะมันเริ่มจัดการตั้งแต่รู้ว่า มันจะมีการเหตุการณ์แบบนี้แน่นอน มันก็ทำบังเกอร์นะคะ เป็นกอง ฐานทัพอยู่ในตัวปราสาทเลย เพราะมันรู้ว่ายังไงไทยก็ไม่ถล่มปราสาทไง มันจึงเข้าอยู่ตรงนั้น ก็เหมือนตรงปราสาทเขาพระวิหารไง มันก็ตั้งกองทัพไว้ตรงนั้น ซุ่ม นะคะ โจมตีทหารไทยเราอยู่นะ นี่แหละค่ะ ความจริง เป็นกำลังใจให้ทหาร และก็สดุดีทหารกล้าทั้งหลาย และก็ไว้อาลัยประชาชนที่จากไป คนไทยเราต้องสามัคคี มีรัฐบาลแบบนี้อย่ามีดีกว่า สวัสดีค่ะ